เปิดประตู AEC เชื่อมไมตรีสองฝั่งเมย ไหว้พระสองแผ่นดินไทยพม่าเมื่อวานนี้ เราไหว้พระเที่ยววัดฝั่งไทยไปแล้ว วันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมข้ามไปไหว้พระที่ฝั่งสหภาพเมียนมา ณ เมืองเมียวดีกันค่ะ
ไทยกับเมียนมานั้นเนี่ย เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันมาช้านานวัฒนธรรมประเพณีนั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าภาษาเท่านั้นที่มันทำให้เรานั้นอาจจะสื่อสารกันไม่ค่อย เข้าใจนักแต่ว่าวัฒนธรรมเรานับถือศาสนาพุทธเหมือนกันขนบประเพณีนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเมื่อจะเข้าสู่ AEC แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ดีจริงๆแล้วก็ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมซึ่งมันมีความเหมือนกันอยู่แล้วเนี่ยก็เมื่อเชื่อมโยงกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าไทยกับพม่าคือคนบ้านพี่เมืองน้องที่ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะเปิดประตูสู่ AEC แล้วก็จะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่อง การไหว้พระการทำบุญไปศึกษาวิถีชีวิตไปดูศิลปะวัฒนธรรมของเขาที่มีความเหมือนกันเนี่ยมันน่าจะมีความแตกต่างกันตรงไหนยังไงไหมน่าจะเอามาเป็นแบบอย่างไหมหรือเราจะเชื่อมกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างไร
คณะแสวงบุญไหว้พระสองแผ่นดินเชื่อมไมตรีสองฝั่งเมย ออกเดินทางจากวัดไทยวัฒนาราม มุ่งหน้าสู่เมืองเมียวดี ข้ามแม่น้ำเมย ณ สะพานมิตรภาพไทยพม่า ที่อำเภอแม่สอด
มินกะลาบา สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่ประเทศพม่าแล้วนะคะ มาเปิดประตู AEC เชื่อมไมตรีสองฝั่งเมย ขณะนี้อยู่ที่วัดสวยมินวุ่น หรือวัดเจดีย์ทองค่ะ
วัดเจดีย์ทองหรือวัดสวยมินวุ่นในภาษาพม่า เป็นวัดแรกที่คณะได้เดินทางไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ ชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการที่นี่ก็คือเจดีย์ชาวเมียนวนเซตี้ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเมียวดี มีอายุเก่าแก่ที่สุดแบบมอญพม่า ความสูงจากฐานถึงยอดฉัตรประมาณ 30 เมตรและฐานเจดีย์กว้างใหญ่มาก เมื่อยามพระอาทิตย์ส่องแสงลงมา ไม่ว่าจะทางทิศไหน เงาของเจดีย์จะไม่ทอดถึงพื้นเด็ดขาด ออกจากวัดเจดีย์ทอง คณะได้เดินทางต่อไปยังวัดจระเข้หรือวัดมิเจาโกตามภาษาพม่า
และนี่ก็เป็นวัดที่2นะคะที่เรามาคือวัดเจ้ามิกงหรือวัดจระเข้นะคะ
วัดมิเจาโกมีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนกับวัดอื่นๆ เพราะมีรูปปั้นจระเข้ขนาดใหญ่มากๆ ทาสีสันสดใส มองเห็นแต่ไกล ความยาวจากหัวจรดหาง ยาวถึง 65 เมตร กลางลำตัวจระเข้สร้างเป็นหอไตรขนาดใหญ่สวยงามมาก เป็นสถาปัตยกรรมแบบพม่า บริเวณที่เป็นหอไตรนั้น ห้ามไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปค่ะ
ศิลปะของพม่านี่รู้สึกว่ามีความอ่อนช้อย ถึงแม้ว่า โดยความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่อ่อนช้อยเท่าศิลปะของไทย แต่ว่าก็มีความละเอียด มากพอสมควร และมีความสวยงามแปลกไปอีกแบบหนึ่ง
วัดอธิษฐานเป็นวัดเล็กๆ ซึ่งชาวพม่าถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ใครอยากประสบความสำเร็จก็จะมาขอพรกันที่วัดนี้ค่ะ
ที่นี่เป็นวัดที่3แล้วนะคะ คือวัดอธิษฐานกับโครงการเปิดประตู AEC เชื่อมไมตรีสองฝั่งเมยค่ะ
ภายในวัดมีพระเจดีย์สีทองอร่าม โดดเด่นมาก เพราะอยู่บนเนินสูงขึ้นไปบนลานของเจดีย์สามารถมองเห็นเมืองแม่สอดได้ ทางคณะไหว้พระสองแผ่นดินต่างก็ตั้งใจสวดมนต์ขอพรเพื่อความสำเร็จตามคำร่ำลือกันทุกคนค่ะ
ที่นี่เป็นวัดที่4แล้วนะคะ ที่เราเดินทางมาไหว้พระกันนะคะ คือวัดเจ้าลงจีหรือวัดก้อนหินใหญ่ ซึ่งพระไทยเป็นผู้สร้างที่วัดแห่งนี้ค่ะ
วัดก้อนหินใหญ่ ชาวพม่าเรียกว่า วัดเล้าโลงจี เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนลานหินใหญ่ บนเนินเขา ทำให้มองเห็นยอดเจดีย์แต่ไกล คนไทยที่มาเมืองเมียวดี นิยมมาไหว้พระธาตุแห่งนี้กันค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
เรามุ่งเน้นนะคะในเรื่องของการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากเมืองแม่สอดไปที่เมืองเมียวดี ซึ่งสองแผ่นดินนี้นะคะมีวัฒนธรรมที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ คล้ายคลึงกันมาก มีการนับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็สังเกตจากสถาปัตยกรรมวัดวาอารามนะคะ ก็จะมีศิลปะที่จะคล้ายๆกันนะคะ วิถีชีวิตชุมชนก็จะไม่แตกต่างกันมาก การที่ท่าน ได้มาสัมผัสเนี่ยท่านก็จะพบ บรรยากาศต่างๆ ที่มีวิถีชุมชนทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่ากลมกลืนกันนะคะ ซึ่ง ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะเพียง 400 กว่ากิโล ท่านก็สามารถที่จะได้มาเยี่ยมชม อำเภอแม่สอดและเมียวดีนะคะ ซึ่งท่านสามารถที่จะข้ามไปได้ง่ายมากนะคะ เพียงแค่ท่านพกบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็มาทำ border pass ก็สามารถข้ามมาได้
จะเห็นได้ว่าประชาชนของสองฝั่งเมยนั้นเป็นพี่น้องกัน มีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะด้านศาสนาและประเพณีวัฒนธรรม เหมือนกันแทบแยกกันไม่ออกเลยค่ะ ถ้าไม่มีแม่น้ำเมยมาแบ่งแยกออกจากกัน ประชาชนทั้งสองฝั่งก็คือเผ่าพันธุ์เดียวกัน ดังนั้นโครงการไหว้พระสองแผ่นดินเชื่อมไมตรีสองฝั่งเมย จึงเป็นเสมือนกาวประสาน เพื่อให้ความสัมพันธ์ของชาวสองฝั่งเมย มีความผูกพันกันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการต้อนรับประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในอีกไม่นานค่ะ
เป็นความประทับใจอย่างยิ่งเลยทั้งสถาปัตยกรรมวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัดวาอารามนะฮะและผู้คนมีใจศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นความประทับใจอย่างยิ่งเลยครับ
สวยงดงามมาก อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทางแถบทางใจกลางเมืองเขา แต่ตรงนี้ก็ได้สวยก็สวยงามมากแล้ว ซึ่งก็น่า Amazing ค่ะ มหัศจรรย์
เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มานะคะ ไม่เคยมาไม่เคยทราบ ดีค่ะ
ตั้งใจว่าปีนี้จะมาไหว้พระอยู่แล้ว แล้วพอดีว่ามาเจอทริปที่พามาแม่สอดพม่าก็ ส่วนใหญ่ที่ประทับใจจะเป็น เหมือนกับ วัดสวยอะค่ะ <laughs> สวยแล้วก็ได้ไหว้พระได้ทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็นวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจอะค่ะ เพราะว่าหน่อยก็เปิด AEC แล้วเราก็ควรจะเรียนรู้วัฒนธรรมหรือว่า ศิลปะของประเทศเพื่อนบ้านเราไว้ด้วยอะค่ะ ก็มาครั้งนี้ก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจอยากจะมาอีกอะค่ะ
มาร่วมกันสร้างไมตรี มาร่วมกันทำนุบำรุงพระศาสนา ให้คงอยู่คู่สองฝั่งเมย มาร่วมกันสืบทอดความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดตาก และนิตยสารโฟโตเทคที่สนับสนุนการเดินทางมาทำรายการครั้งนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ประเทศไทยกับประเทศพม่าก็เปรียบได้ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องด้วยกันนะคะ สังเกตได้ว่าศิลปะวัฒนธรรม ความเป็นอยู่หรือวัดวาอารามก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านพุทธศาสนา มีความเปี่ยมล้นเป็นอย่างยิ่งนะคะ และในโอกาสที่จะเปิดประตูสู่ AEC ในเร็วๆนี้ เป็นส่งผลดีทำให้เราสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปมาหาสู่หรือเจรจาทางด้านการค้ากันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และหากท่านมีโอกาสขอเชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และเมืองเมียวดีประเทศพม่าด้วยกันนะคะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ
คำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำ